ส่วนผสมและองค์ประกอบของเกม Valorant วันนี้จะมานำเสนอองค์ประกอบของเกม ข้อมูลเกม และสิ่งที่น่ารู้ของเกม Valorant กันคร่าวๆนะครับ ข้อมูลคร่าวๆคือลำดับและข้อมูลเกม หนึ่ง Agent Agent คือข้อมูลตัวละคร สอง Map Map คือแผนที่ต่างๆในเกม สาม Weapon คลังแสงหรือพวกอาวุธทั้งหมดภายในเกม Agent ก็คือตัวละคร character ของเกม Valorant ณ ตอนนี้มีทั้งหมด สิบเก้า ตัว วันนี้จะมายกตัวอย่างตัวละครลำดับที่ หนึ่ง ชื่อว่า Jett เป็นตัวละคร Duelist เน้นการบุกทะลวง มีสกิลพิเศษคือการลอยตัวควัน แล้วก็มีด Map ก็คือแผนที่ต่างๆภายในเกม จะมายกตัวอย่าง map Icebox นะครับ map Icebox ก็คือ map ที่เป็นธารน้ำแข็ง มี สอง ฝั่ง คือฝั่ง A และฝั่ง B ให้บุกทะลวงแล้วก็ป้องกัน Weapon ก็คืออาวุธหรือคลังแสงต่างๆ วันนี้จะมายกตัวอย่างคือ Vandal ประเภทปืนคือปืนไรเฟิล การยิงต่อเนื่องเป็นเวลานานจะทำให้เสถียรภาพมีน้อยลง แต่ Vandal จะยังคงสร้างความเสียหายมาก ต่อให้ยิงในระยะไกลก็ตาม และให้รางวัลแก่คนที่เน้นการยิงทีละนัดที่หัวของเป้าหมาย